ณวันนี้มันก็ไม่รู้แหละ มันกลายเป็นปรากฏการณ์นะฮะจริง
ใช่
ๆ ขายของนางไม่ต้องมาขายเพราะว่าของนางอ่ะเป็นลูกค้าคนแรกที่มาขายของแต่ไม่มีของขายนะฮะ คือของผลิตไม่ทัน
ใช่
วันนี้ถ้าสมมติเราเห็นตามหน้า feed TikTok เราเห็น
เยอะมากเยอะ
ไอจง IG คนไปรีวิวกันเยอะมาก
เยอะจ้ะ ใช่ หนูเรียกว่าสิ่งนี้มันคือปรากฏการณ์นะ
ปรากฏการณ์จริง
คือเมย์อยู่ในนี้นะน้องเชนเนาะ
ครับ
มันคือปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์อะไร ปรากฏการณ์หนูเมย์มีแค่คำนี้พี่มดดำปรากฏการณ์ที่ผู้บริโภค เชื่อและยอมจ่ายกับสินค้าคุณภาพ
ๆอืม
ไม่ใช่ให้ค่ากับของที่แบบของถูกแล้วเอาไปทิ้งอ่ะ
อืม
คือเราเจอของถูกเยอะมาก 9 บาทแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผล
อืม
แต่ว่าตัว concentrated liquid collagen แบรนด์ของ BioActive แบรนด์จากนิวซีแลนด์เนี่ยเมย์ว่าเนี่ยคือตีกรอบทุกอย่างออกไปหมดเลย คือของคุณภาพ ราคาที่จับต้องได้และผลลัพธ์มันได้ มันเลยเกิดปรากฏการณ์ของผู้บริโภคยอมจ่าย
อืม
ของที่ดี แล้วมันเลยกลายเป็นไวรัล
อืม
พี่ที่เห็นในแบบไม่ว่าจะแจ๊ดไอ้สปุกนิกหรือแจ๊ดไอ้แจ้ง
อืม อ่า ชิน
ชิน
อืม
ไม่ได้จ้างใครเลยนะ
ทุกคนทำเองเหรอ
อืม
แล้วที่สำคัญมันอร่อย
แม่ อ่าใช่
แล้วมันก็มีสิ่งนี้เมย์มันเรียกว่ามันนวัตกรรมจริงๆมันไม่เคยเห็นเราไม่เคยเห็นสิ่งนี้เลย
อืม
อืม
ที่แบบรูปแบบนี้มันเป็นรูปแบบใหม่ แต่ว่าคอลลาเจนเองพี่ไม่ใช่พ่อทุกสถาบันหนูใช้คำนี้
อืม
อืมอืม
ถ้าพี่ทานเฉพาะคอลลาเจนไม่มีทางที่มันจะเห็นผลได้ขนาดนี้
อ่า
มันไม่ใช่ตัวที่จะสำเร็จได้ขนาดนี้ เราอยู่ในวงการมาแล้วพี่รู้ว่าหนูเป็นนัก
อืม
ตัวเต็งของงานวิจัย เมย์ทำวิจัยกับอิชิมารุฟาคอสในมหาวิทยาลัยจีฟุตัว ceramide เนี่ยใช้เวลา 2 ปี ชื่อหนูเป็นชื่อตีพิมพ์เพราะหนูก็จบไปไทยจริงเนาะ
ใช่
แล้วหนูชื่อตีพิมพ์ตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันจะเห็นผลไม่ใช่แค่คอลลาเจนอย่างเดียว แต่มันคือนวัตกรรมของตัวจูวิ
มันคือ อ่ะเดี๋ยวขอดู
อืม
คอล